สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวสุดพีคของไลฟ์สดครั้งหนึ่ง ที่เริ่มต้นจากน้ำตา แต่ดันจบลงด้วยการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการโซเชียลคอมเมิร์ซแบบที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ตัวเลขนี้ครับ ห้าร้อย ล้านบาท ย้ำอีกทีนะครับ ห้าร้อย ล้านบาท แล้วตัวเลขนี้เนี่ยมาจากการไลฟ์สดใน TikTok แค่ครั้งเดียว ภายในเวลาแค่ หก วันเท่านั้นเองครับ ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ เรื่องดราม่าส่วนตัวที่ร้องห่มร้องไห้เนี่ย มันกลายมาเป็นปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทลายระดับประเทศได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยปรากฏการณ์นี้ไปพร้อมกันนะฮะ เริ่มจากภาพรวมของไลฟ์ ห้าร้อย ล้าน ไปดูกันว่าถ้าเปลี่ยนวิกฤตเป็นเงินสดได้ยังไง เจาะลึกสูตรลับเจนนี่ฟีเวอร์ ตามด้วยพลังของเหล่าดาราที่เข้ามาช่วยกันดันกระแส ผลกระทบที่ตามมา และปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญว่า นี่มันคือโมเดลธุรกิจใหม่ หรือแค่ฟองสบู่กันแน่ เอาละครับ ตัวละครเอกของเรื่องนี้ก็คือคนนี้เลย เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือคุณรัชนกสุวรรณเกตุครับ เธอไม่ใช่แค่นักร้องหรืออินฟลูเอนเซอร์ธรรมดานะครับ แต่เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ไลฟ์สด ที่ทำยอดขายได้มหาศาล ชนิดที่ไม่เคยมีใครทำได้มากกว่านี้เลยจริง ๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขมหาศาลขนาดนั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนครับ ซึ่งมันก็คือวิกฤตส่วนตัวของเธอนี่แหละ ที่กลายมาเป็นเหมือนเชื้อไฟอย่างดีเลย เส้นทางชีวิตของเจนนี่นี่ โอ้โห พล็อตอย่างกับในหนังเลยนะครับ คือเธอแจ้งเกิดเปรี้ยงปร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่เบื้องหลังความสำเร็จน่ะ คือการสู้ชีวิตกับหนี้สินของครอบครัวมาตลอด เธอสร้างตัวจากแม่ค้าตลาดนัด จนกลายมาเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเบอร์ต้นๆ ที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นมากๆ แล้วกลุ่มแฟนคลับนี้แหละครับ คือคีย์สำคัญของเรื่องนี้เลย จนกระทั่ง ดราม่าเรื่องเงินในครอบครัวมันปะทุขึ้นมาสู่สาธารณะ และนี่แหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญ มันคือไลฟ์สดที่เจนนี่ออกมาแบบหน้าสดๆ เลยนะฮะ พูดไปร้องไห้ไประบายทุกอย่างที่อัดอั้นตันใจเกี่ยวกับหนี้สินของคุณแม่ มันเป็นโมเมนต์ที่คนดูได้เห็นด้านที่เปราะบางที่สุดของเธอ แบบไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรกั้นเลย แล้วจู่ๆเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นครับ คือระหว่างที่กำลังดราม่าสุดๆ เนี่ย เจนนี่กดปักตะกร้าขายของ และผลที่ได้คืออะไรนะหรอครับ ยอดสั่งซื้อมันถล่มทลายเข้ามาเลย ทะลุ ยี่สิบสี่ ล้านบาท แค่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเท่านั้นเอง คือตอนนั้นน่ะ คนไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้ของนะ แต่ซื้อเพราะอยากจะให้กำลังใจเธอล้วนๆเลย โอเค ทีนี้เรามาถอดรหัสกันหน่อยดีกว่า ว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่มันร้อนแรงขนาดนี้เนี่ย มันมีกลยุทธ์การตลาดหรือว่าหลักจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่บ้าง จริง ๆ แล้วสิ่งที่เจนนี่ทำเนี่ย ในวงการการตลาดเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะคะว่า Shoppertainment มันก็คือการเอาคำว่า shopping มารวมกับ entertainment นั่นแหละครับ คือทำให้การซื้อของมันสนุกเหมือนดูโชว์ เพื่ออะไรก็เพื่อดึงคนดูให้อยู่กับเรานานที่สุดไงครับ ไลฟ์ของเธอมันเลยไม่ใช่แค่การขายของแล้ว แต่มันกลายเป็น reality show ที่ทุกคนดูแล้วก็อินตาม อย่างที่คุณธัญวัฒน์ชัย ชัยตระกูลชัย กูรูด้านการตลาดเขาวิเคราะห์ไว้ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่ากรณีของเจนนี่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นซิทคอมเรียลิตี้โชว์ดูแล้วมันสนุกคนก็เลยกดซื้อกันใหญ่ โห ชัดเลยใช่ไหมคะว่าความบันเทิงเนี่ยแหละที่เป็นตัวขับเคลื่อนยอดขายจริง ๆ และมันยังมีอีกกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า parasocial relationship พูดง่ายๆก็คือ ความสัมพันธ์ที่แฟนคลับรู้สึกว่าตัวเองสนิทกับดาราคนนั้นมากๆ เหมือนเป็นเพื่อนกันจริง ๆ เพราะอะไร เพราะเจนนี่เนี่ยเขาแชร์เรื่องชีวิตของเขามาตลอด พอแฟนคลับรู้สึกว่าเพื่อนเรากำลังมีปัญหา เป็นไงครับ เราก็อยากจะช่วย เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าให้สรุปเป็นสูตรสำเร็จง่ายๆของเจนนี่เนี่ย มันจะมีอยู่ สี่ ส่วนหลักๆ ครับ หนึ่งเลยนะ คือ emotional marketing การตลาดที่เล่นกับอารมณ์ เปลี่ยนเรื่องดราม่าให้คนอินตามได้ สอง คือความเรียว ความจริงใจ ไม่ต้องเป๊ะ ซึ่งมันสร้างความไว้ใจได้มาก สาม กลยุทธ์ของมีจำกัด ราคาดีที่สุดตอนนี้เท่านั้นนะ กระตุ้นให้คนรีบ ซี เอฟ เลย และสุดท้ายคือการสร้าง community ทำให้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์รู้สึกว่า เฮ้ย เรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะ แล้วพอไฟมันเริ่มติดแล้วเนี่ย กระแสมันก็ยิ่งโหมกระหน่ำเลยครับ มันดึงดูดความสนใจจากทุกทิศทุกทาง จนกลายเป็นเหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงมาจากยอดเขา ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก้อนหิมะก้อนนี้มันก็ใหญ่พอที่จะดึงดูดซูเปอร์สตาร์ให้เข้ามาแจมด้วยนะสิครับ พอเป็นกระแสเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ดาราระดับท็อปของประเทศนี่ตบเท้าเข้ามาในไลฟ์กันเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแม่อย่างคุณอ้ำพัชราภา คุณณวัฒน์อิสระไกรศีลไปจนถึงคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็พาฐานแฟนคลับของตัวเองเข้ามาด้วย ยอดคนดูมันก็เลยพุ่งแบบก้าวกระโดดเลย ดูตัวเลขนี้สิครับ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท นี่คือยอดขายที่เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวนะครับ ในช่วงที่ซุปตาร์อย่างคุณอ้ำพัชราภาโผล่เข้ามาในไลฟ์ โอ้โห มันคือการพิสูจน์พลังของเซเลบริตี้ที่เห็นผลกันแบบชัดๆ คาตาเลย การที่คนดังแห่กันเข้ามาแบบนี้ มันก็เหมือนไปสะกิดบอกอัลกอริทึมของ TikTok ว่า เฮ้ ไลฟ์นี้เด็ดจริงนะ ต้องดู แพลตฟอร์มก็เลยยิ่งช่วยส่งช่วยดันให้คนเห็นมากขึ้นไปอีก มันเลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า snowball effect คือหยุดไม่อยู่แล้วครับณจุดนั้น แต่อย่างที่เขาว่ากันเลยครับ เหรียญมันมีสองด้านเสมอ ปรากฏการณ์นี้ก็เหมือนกัน มันมีผลกระทบตามมาโดยเฉพาะกับคนที่ตัดสินใจซื้อของด้วยอารมณ์ล้วนๆ เขามีการประมาณกันนะครับว่า ยอดสั่งซื้อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็น หนึ่ง ใน ห้า เลยนะ ถูกยกเลิกทีหลัง นี่แหละครับคืออีกด้านของการตลาดที่ใช้อารมณ์นำหน้าเหตุผล มันมีเคสตัวอย่างจริง ๆ เลยนะคะ ที่แบรนด์หนึ่งต้องเจอกับยอด cancel order มากถึง เจ็ดพัน ออเดอร์ หลังจากไลฟ์จบ นี่คือผลกระทบที่ฝั่งคนขายต้องเจอแบบเต็ม ๆ มันคือการต่อสู้กันระหว่างอารมณ์กับเหตุผลล้วนๆเลยครับ คือตอนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย คนซื้อจะอยู่ในโหมด emotional high อารมณ์มันพีคมาก กลัวตกขบวน กลัวของหมด อยากช่วยอยากสนับสนุน แต่พอไลฟ์จบปุ๊บ สติกลับมาก็จะเริ่มเข้าสู่โลกของเหตุผลแล้ว เริ่มถามตัวเองว่า เอ๊ะเราจำเป็นต้องใช้ของชิ้นนี้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่การกดยกเลิกออเดอร์นั่นแหละครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ว่าปรากฏการณ์เจนนี่ฟีเวอร์เนี่ย มันจะเป็นบทเรียนที่ยั่งยืน หรือจะเป็นแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลเนี่ยให้มุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็เหมือนเป็นคำเตือนไว้ด้วยนะครับ เขาบอกว่า วันนี้มีเจนนี่ พรุ่งนี้อาจจะมีคนอื่นก็ได้ ถ้าหากเจนนี่แก้ความชุลมุนวุ่นวายให้ตัวเองไม่ได้ก็จะจบเร็วมาก ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า ความสำเร็จแบบนี้มันอาจจะเปราะบางกว่าที่เราคิด ถ้าขาดการจัดการที่ดีพอ และนี่ก็คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ปรากฏการณ์เจนนี่ฟีเวอร์เนี่ย มันคือพิมพ์เขียวบทใหม่ของวงการอีคอมเมิร์ซที่ใครๆก็ลอกเลียนแบบได้ หรือว่ามันเป็นแค่พายุที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของดราม่า การตลาดและจังหวะเวลา ซึ่งอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นซ้ำสองได้อีกเลย